ส่วนเรื่องการปรับครม.ก็มีการถามกันในที่ประชุมพรรค ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ทางสมาชิกพรรคเองรวมถึงในความเห็นผมนะครับในความเห็นส่วนตัวนะครับว่ากรณีที่มีข่าวปรากฏว่ามีการ ที่นายกรัฐมนตรีได้นำ ชื่อครม.ชุดใหม่ทูลเกล้านะครับก็เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำของท่านนายกยิ่งลักษณ์ ว่าการปรับครม.เนี่ยหลังจากที่มีกระแสข่าวว่า กลุ่มหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้าง นะครับอดีตแกนนำหนึ่งร้อยเก้าบ้างรวมถึงแม้แต่ท่านพันตำรวจโททักษิณเนี่ย ได้มีการนำเสนอเรื่องตัวบุคคลหรืออาจจะนำเสนอผ่านสื่อว่าเป็นแหล่งข่าวนะครับวันนี้ก็เห็นได้ว่าการปรับครม.เนี่ยอยู่ที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เพียงคนเดียวแล้วก็มีการนำเสนอชื่อครม.ไปแล้วนะครับ โดยมีการแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีโดยการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกเองรวมทั้งการที่มีโฆษก รัฐบาลก็ได้ออกมายอมรับในเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้เห็นว่าการดำเนินการบริหารประเทศภายใต้การนำของนายกยิ่งลักษณ์และมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ เราการมีการปรับครม.เนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับมุ่งที่การแก้ปัญหาประชาชนเมื่อมีการทำงานมาระยะหนึ่งนะครับร่วม สี่ห้าเดือนเนี่ยก็จะเห็นว่าก็อาจจะมีการปรับเพื่อความเหมาะสมนะครับไม่ได้การปรับเหมือนกับที่มีทางสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยวันนี้ก็ออกมาโจมตี โดยเฉพาะคุณนิพิฏฐ์ออกมากล่าวถึงการปรับครม.เนี่ยว่าเป็นเพื่อตอบแทนคนที่เคยเคลื่อนไหวชุมนุมทางการเมือง จนให้พรรคเพื่อไทยรับชัยชนะโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนนั้นเป็นข้อความการกล่าวที่เป็นการก็เรียกว่าเป็นการให้ร้ายทางการเมืองนะครับเป็นการ ดิสเครดิตท่านนายกยิ่งลักษณ์ รวมถึงมาอย่างพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่บริหารมาสองปีแปดเดือนเนี่ยก็มีการปรับครม.ตลอดนะครับการปรับทุกครั้งเนี่ยผมเชื่อมั่นว่านายกทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่านายกยิ่งลักษณ์การปรับครม.ก็ต้องปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาของประชาชนและที่สำคัญนะครับผมเชื่อว่านายกยิ่งลักษณ์ก็ดำเนินการในการปรับครม.เนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนไม่ได้ประโยชน์ของสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรือเพื่อตอบแทนกลุ่มคนเสื้อแดงหรือตอบแทนคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองที่ทำให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแต่อย่างใดนี่คือการพูดลักษณะเหมือนเป็นการจินตนาการ ในทางการเมืองและการพูดเหมือนกับเป็นการระบายอารมณ์ทางการเมืองมากกว่าที่จะเป็นการตรวจสอบรัฐบาลอย่างสร้างสรรค์นะครับ